เดี๋ยวพี่ไปถามให้นี่อาร์ต วันนี้เปิดสนามเยอะมากมันเลยลงถี่ไม่ใช่ไหม มีอาร์ตมิวได้อีกเกมไหม
มีใครบ้างอ่ะ
ไม่หนักมากน่าจะมี
ดูก่อนดูคนก่อน
มีมีเบนเบนมิวเบนมิว หนุนกับอาร์ตครับอยู่แค่นี้แหละเพราะอันนี้ก็อันนี้เพิ่งลงอันนี้ก็อีก
ผมว่าน่าจะพอแล้วแหละ
พอเหรอ
เหลือห้าครับ
ถ้าไม่พอไม่ได้สิขาดคนนึงพอดีเลย
ก็พอ
พอเหรอ
ไว้พฤหัสหน้าดีกว่า
ของพี่ปิ๊กห้า ของพี่ปิ๊กห้าห้าเกมร้อยเก้าสิบค่ะ
ครับ
ของพี่หนุน ขอดูหน่อย
หกครับ
ของพี่หนุนหกค่ะสองร้อยสิบสองค่ะ
ของมิวเท่าไหร่
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สองร้อย ในนี้มีกี่อันสิบอัน
ขอบคุณค่ะมีสิบค่ะ เหลือเท่าไหร่คะ
เหลือสาม
เจ็ด สองร้อยสามสิบสี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปแล้วสวัสดีค่ะ
หมดแล้วครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะอุ้ยฝากฝากฝากวางบนนี้หน่อยค่ะจะได้ไม่อุ้ยเป็นไร ต้องวาง
ผู้เคยดูแข่ง
ฮะ
เคยไปดูแข่ง
ไม่เคยดูของจริงนะ มันมีไอ้นี่นิมิตบุตรใช่ไหมล่าสุดนี้ใช่ไหม
ไม่รู้ แค่อยากรู้ว่าสนามแข่งเขาติดไฟตรงไหนกัน
บน
บน
ใช่
เขามันดีสุดแล้ว หมายถึงไม่บังไม่ส่องตา หรือมันก็ส่องนะ
ส่องมันก็จะมีเป็นบางลูกที่ที่เราแบบ
ที่มันโดนไฟพอดี
ใช่โดนไฟพอดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ
เวลาเงยขึ้นก็จะแบบว่าก็จะมี เยลลี่อันนี้อร่อยนะ พี่เพิ่งได้มาใหม่ลองกินดู
ผม ผมกินแล้วรสมะม่วงอ่ะ
เหรอเคยกินหรือว่ากินแล้ว
ผมเคยกินแล้วแต่รสอื่นผมยังไม่เคยอ่ะ
อ๋อเนี่ย ลองดูไม่มีหลายรสอ่ะเยลลี่อ่ะ
ในตอนสุดท้าย
ที่เขาเคยเกิดอุบัติเหตุเส้นเลือด สมองแตก ซีกซีกซีกขวาทั้งซีก ไม่รู้สึก
แล้วเขาก็กลับมาเดินได้
ก็คือเดินได้คือดีขึ้นเลย ใช่ นี่คือดีขึ้นแล้วนะ
แต่ตอนนี้ซีกนี้ผมไปละ
ไปไหน
ไปอยู่กับเขา
ไปอยู่กับเขานะ ไปอยู่กับพี่ไอซ์
ฮะ อืมไปอยู่กับนู่น
เฮ้ยวันนี้วันนี้วันนี้มันตีวันนี้มันตีดีไหม
ทำไม ดี
หรอมันบอกว่าวันนี้มันตีไม่ดีมันอกมันเพิ่งอกหักมา
อ๋อ
<laughs> มิวบอกดิอกหักไม่อกหักก็เหมือนเดิมอ่ะ <laughs> เนี่ยไม่ชอบลงชื่ออีอาร์ตน่ะ ลงหน่อยสิเรียกแขกเรียกตีนก็ได้
ไม่มีใครรู้จักผมหรอก
ใช่เพราะว่าไอเจแม่เนี่ยพี่ก็บอกให้ไอเจมันลงชื่อให้หน่อยมันบอกได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลงชื่อเรียกแขกเรียกตีนให้มัน
เล่นต่ออีกเกม
เล่นไหม อ๋อ เอาเอาทิ้งขว้างไปหมดแล้ว
ไปแล้วสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ สวยมาก
เฮ้ยพี่กุ้งเลือดจัดอืม
ฮะ
วันอังคารพฤหัส
เป็นไรนะ
มันเลือดจัดวันอังคารพฤหัส
เลือกอะไรอ เคยตีกัน เหมือนเคยตีกันแบบว่ามานัดตีกันวันอังคารวันพฤหัสแล้วแล้วมันก็เลยเหมือนกับว่า ชินต่อเนื่องมาเลยมั้ง
เท่าไหร่
ไม่เห็นจะหมดเลยอ่ะ
ไม่คนละหมด
หกเกมค่ะ สองหนึ่งสอง สองสองสี่
จะต่อก็ไม่มีแรง
สองหนึ่งสองลบห้าร้อย สองแปดแปด เยลลี่อร่อยนะบอยลองชิมโล พี่เพิ่งได้มาใหม่ โอ้ยลมแรงแรงหนึ่ง
ตายเลย
สอง
ขอบคุณครับ
สองสี่หกแปด เหลืออีกแปดบาท อร่อยใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ครับผม
ไม่ถึงคิว
ของพี่พี่พี่ปั่นกี่เกมคะ สี่ก็เท่ากับหกค่ะสองร้อยสิบสองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่อ่อย
เหนื่อยอะไร เหนื่อยอะไรก่อน
ขอบใจมากไอ้
มีใครเล่นอีกไหมอาร์ตครับรออยู่ สวัสดีค่ะพี่เอ็มขอบคุณค่ะ
พี่เหรอไหวเปล่า
มีมีอาร์ตรอใช่มีคนรอ